สวัสดีครับ วันพฤหัสที่ 12 มกราคม 66 พบกับผมกิตติพงศ์มาแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับในเชิงกลยุทธ์การลงทุน จากนี้ จะเห็นชัดเจนตัวเลขที่ออกมาจะทยอย CPI จะออกมาวันนี้ของสหรัฐอเมริกาและของจีนเองก็ออกในเช้านี้เช่นเดียวกัน มาดูตัวเลขนะครับ ผมก็เชื่อว่า CPI น่าจะอยู่ในระดับลดลงในเดือน December เทียบกับ November เพราะราคาน้ำมันวัตถุดิบได้คลายตัวลงมาผ่อนปลนลงมาในช่วงหน้าหนาว แต่อย่างน้อยการ maintain ต่อยังมีและแกเห็นการเปลี่ยนแปลงในภูมิรัฐศาสตร์ทางการเมือง เห็นชัดเจนที่สุดก็คือประเทศจีนครับ ในสมัย 3 ของท่านสีจิ้นผิงนี้ได้เปลี่ยนคณะองค์ รัฐบาลใหม่โดย หวังอี้ที่เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ ก็ยังจะเป็นนายกรัฐมนตรีแทนหลี่เค่อเฉียงที่จะเกษียณออกไป ขณะเดียวกันก็จะมีรัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่ซึ่งได้ทำงานเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เปลี่ยนแปลงนโยบายในทางสร้างสรรค์ที่ดีขึ้น เชื่อมต่อ กับหวังอี้จะเห็นภาพรวมใน 5 ปีจากนี้ของประเทศจีนนะครับ โดยการเปลี่ยนจาก 180 องศาทันทีของท่าน สีจิ้นผิงประธานาธิบดีที่ดีขึ้นในการปลดคลายเรื่องภาวะเศรษฐกิจ อย่าลืมว่าจีนเนี่ยพลาดเป้าใน GDP เมื่อปีที่แล้วที่จะอยู่ 5 ก็ออกมาแค่ 3.5 แต่ในปีนี้ก็ต้องเริ่มต้นด้วยมาตรการเชิงกระตุ้นเศรษฐกิจเข้าไป ปัญหาของประเทศจีนที่ผ่านมามีในเรื่องของกลุ่ม property จะเป็น bubble หรือไม่ที่ทุกคน concern แต่ คณะรัฐบาลของสีจิ้นผิงก็ได้เปลี่ยนแปลงโครงสร้างและทำให้ดีขึ้น จุดเป้าหมายเลยคือต้องการให้ระดับล่าง มีบ้านที่อยู่ได้ไม่ต้องแพงในตลอด 10 ปีที่ผ่านมาราคาบ้านของจีนนี่แพงมากนะครับคอนโดหนึ่งตั้ง 20 ล้านหยวน มันไม่สามารถที่จะซื้อได้โดยระดับล่าง จากนี้เป็นต้นไปเลยครับ เขาถึงได้อัดฉีดฉะนั้นปีที่ผ่านมาตลอดปีเลย เรื่องของ property คือ Evergrande จะเห็นชัดเจนต่ำลงมาเหลือแค่1เหรียญเท่านั้นเองชัดเจนครับ และจากนี้เขาจะไต่ ค่อยๆไต่ใหม่อีกรอบหนึ่งอัดฉีดเม็ดเงินเข้าไปในระบบ กระตุ้นเศรษฐกิจให้ฟื้น และเปิดการท่องเที่ยว 20 ล้านคนจะท่องเที่ยวในสิ้นเดือนนี้คือช่วงตรุษจีนจะเห็นชัดเจน และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยเหลือ จะเห็นชัดเจน World Bank ก็ออกมาแล้ว เศรษฐกิจโลกนั้นต่ำสุดในรอบ 30 ปี GDP จะจ้ำแค่ปีนี้อยู่แค่ 1.7 จากการ forecast ไว้ตลอดสิ้นปีที่ผ่านมาว่าปีนี้ GDP จะ jump ขึ้น 2.3 ถึง 2.5 เห็นชัดเจนเพราะมันเกิด recession เกิดขึ้น ฉะนั้นมาดูตรงนี้ครับ การลงทุนเคลื่อนย้ายจะเห็นชัดเจน World Bank ก็เองได้พูด IMF ก็ได้พูด ว่าประเทศจีนนั้นจะเติบโตแกร่งขึ้นมาในระดับปีนี้เพื่อยิ่งปลดล็อกนโยบายก็จะมีโอกาสถึง 4.5 ถึง 5% ขณะที่อาเซียนทั้งการเติบโตก็น่าจะอยู่ในระดับ 3.8 ถึง 4% โดยให้ประเทศไทยอยู่ที่ 3.7 ถือว่าดีมากสำหรับที่ผ่านมาจะเห็นชัดเจนเรามาดูตัวเลขตรงนี้ และถึงแม้ท่ามกลางเงินเฟ้อยังอยู่ เทรนด์ดอกเบี้ยนั้นก็ยังมีอยู่ โดยที่เฟดยังไงก็ต้องจำเป็นขึ้น ผมเชื่อว่าอย่างน้อยๆเขาต้องขึ้นทั้งปีนี้ ต่อให้เกิด recession เกิดขึ้นแล้วในยุโรป อังกฤษ และอเมริกาเริ่ม slow down น่าจะเป็น soft landing ก็น่าจะยังมีโอกาสขึ้นดอกเบี้ยอยู่ใน 1 กุมภาเนี้ยอย่างต่ำคือ 0.25 หรืออย่างที่ตัวเลขถ้าออกมาวันนี้ไม่ดีจริงก็คือ 0.5 ทุกคนรับรู้ข่าวสารไปหมดแล้ว ตอนนี้นะครับต้องมาปรับพอร์ตปรับการลงทุน ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาผมบอกแล้วว่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแน่นอนใน portfolio ของทั้ง hedge fund ใหญ่ทั้ง pension fund private fund private wealth อเมริกาก็ได้เปลี่ยนในการลงทุนใหม่ อย่าง Warren Buffett ชัดเจน ก็กระโดดเข้ามาใน sector ใหม่ๆ ในธุรกิจของกลุ่ม Semiconductor Chip คือ TSMC ซึ่งป้อนวัตถุดิบคือ Supply Chain ให้กับ Apple และ Apple ที่ Warren Buffett เขาซื้อแล้วมีขายออกไปบ้าง แต่เขาซื้อกลับเข้ามาใหม่ เฉลี่ยแล้วทั้งหมด 39% ของ portfolio นี่เยอะนะครับ ทั้ง Apple TSMC แล้วก็ Hewlett Packard HP ก็คือ PC เพราะว่าการเปิดประเทศ การท่องเที่ยวจะเกิดขึ้น และบริษัทต่างๆ ก็ต้องเปิดบริษัทให้กลับมางานออฟฟิศก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์ต่างๆ เหล่านี้ และการขยายธุรกิจโดย mobile phone ก็จะเติบโตแกร่ง ถึงแม้ Apple ก็จะขยาย diversify ออกไป supply chain ออกไป เพราะกฎของสภาสูงกับสภาล่างที่จะออกกฎเกณฑ์ใหม่ๆ บีบบังคับจีนให้ปลดคลายปลดล็อก และผมเชื่อว่าจีนเขาปลดล็อกแน่นอนในตั้งแต่ 5 ปีจากนี้เป็นต้นไปเกื้อหนุนทางธุรกิจต่างๆ โดยเฉพาะ supply chain ในอุตสาหกรรมเกี่ยวกับ EV car และอุตสาหกรรมเกี่ยวกับ 5G Mobile Phone ที่แข่งขันกันสูงมาก จากนี้เป็นต้นไปลงทุนมากมายมหาศาล และในการของแม้แต่ญี่ปุ่นก็เติบโต พุ่งเข้ามาโซนี่มิตซูบิชิทุกคนพุ่งเข้ามาและวอร์เรน บัฟเฟตก็ไปลงทุนเช่นเดียวกัน Century จากนี้เป็นต้นไปแหละครับ จะเห็นการพัฒนาพุ่งเป้า ลดสันดาปน้ำมันลงเข้ามาสู่โซลาร์เซลล์โซลาร์ฟาร์มยังยืนยัน กลับมาดูตลาดไทยให้ดีนะครับ การเมืองไม่มีอะไรหรอกครับ จะเป็นไปตามนี้จะมีอภิปราย ไม่ไว้วางใจ 152 ไม่มีการลงมติ เพราะจะหมดเทอมของสภานี้ครบ 4 ปีแล้วใน 28 กุมภานี้ การยุบสภาจะเกิดก่อนหรือเกิดหลังก็แล้วแต่รัฐบาลจะเลือกจังหวะ ถ้ายุบสภาก่อนก็ 45-60 วัน แต่ถ้าเป็นไปตามสภาหมด วาระคือ 28 กุมภาก็คือ 7 มีนาที่จะต้องเคลื่อนย้าย การเลือกตั้งก็จะมีขึ้นตามกกต.คือ 7 พฤษภา แต่ถ้ายุบสภาผมก็เชื่อว่าหลังจากสงกรานต์แล้วคงมีการเลือกตั้ง และการรวมตัวตั้งรัฐบาลก็เป็นไปตามระบบประชาธิปไตย น่าจะดีขึ้นสำหรับประเทศไทย เชื่อนะครับ เลือกจังหวะลงทุนปรับพอร์ตให้ดี ช่วงนี้ Defensive Dividend Pay ที่จะจ่ายปันผลในเดือนมีนา จะเป็นแบงก์กลุ่ม Energy ก็แล้วแต่ที่จะจำขึ้นมาในจังหวะและก่อนที่จะปรับพอร์ตไปหาสู่โซลาร์เซลล์โซลาร์ฟาร์ม cap ใหญ่ๆคือ GULF BGREEN GPSC EA แล้วก็กันกุล แต่ sector ที่จะเติบโตแกร่งและจะแข่งขันกันสูงในอนาคตอย่างรวดเร็ว ก็คืออุตสาหกรรม EV Car แล้วก็ ESG ที่จะเกิดขึ้นคือ Green Energy มีออกกฎเกณฑ์มากมายมหาศาล เลือกกันลงทุนครับ ผมยังยืนยันและผมดูตั้งแต่ต้นปีที่ NVIDIA เขาเก็บสะสมหุ้นนะครับ ชัดเจนครับ เขาระบายเดลต้าออกไปตลอดมาจนถึงณสิ้นเมื่อวานอยู่ที่ 640 ล้านบาท แล้วซื้อสะสมใน HANA เข้าไป 440 ล้านบาท แล้วซื้อในกลุ่ม Banking KBank BBL Tisco KK แล้วก็ปูนใหญ่เข้ามา เพราะเป็น Defensive Dividend Pay เกิดขึ้น ถ้าเทียบกันจ่าย Dividend แล้ว HANA KCE ก็จ่าย Dividend มากกว่าในส่วนของถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ มากกว่า Delta ฉะนั้นไม่แปลกใจหรอกครับ Delta จะเป็นตัวดัน Index ถ้าเขาจะเอา Index ขึ้นทะลุ 1,700 ไป test กัน 1,720 จุด ในเดือนมกรานี้ หรือก่อนที่จะ Earning ประกาศออกมาก็จะเป็นไปได้ โดยใช้ Delta ดัน ฉะนั้น Big Cap อื่นนั้นเป็นการ up size ขึ้นมาเกือบ 5% 7% แล้วไม่ว่าจะเป็นแบงก์ หรือจะเป็นกลุ่มน้ำมันปตท.สผ.กลุ่มท็อปนี่คือภาพรวม นี่คือ Index ที่จะมีการ dominate โดยคำสั่งซื้อมาจาก fund ใหญ่ และเก็งกำไรของจากสิงคโปร์ overseas เข้ามาตลอดตั้งแต่เปิดมากองทุนต่างประเทศซื้อไปแล้ว 20,000 ล้าน จะเห็นชัดเจนว่าตลอดสิ้นเดือนนี้ผมก็เชื่อว่า 1,000 ล้านเหรียญก็จะไม่ต่ำกว่า 35,000 ล้าน ในมกรานี้ได้เกิดขึ้นแน่นอนจะตลอดปีนี้ทั้งปีก็เงินก็จะไหลบ่าเข้ามา overweight China ฮ่องกงแล้วก็ไทยอินโด ฟิลิปปินส์มาเลตามมาด้วยเวียดนาม นี่คือภาพรวม ศักยภาพของประเทศไทยมีจุด แข็งแกร่งในเรื่องของ healthcare โครงการสุขภาพที่เราจะเป็น hub แล้วก็กลุ่มของอุตสาหกรรม EV เราก็จะเป็น hub ให้ได้ นี่คือภาพรวมชัดเจนครับ จะเห็นมาตรการช่วยเหลือ ฉะนั้นด้วยความที่เกิดสงครามมาตลอดเกือบ1 ปีนี้ จะเห็นชัดเจนว่า เพลี่ยงพล้ำโดยเฉพาะยุโรปที่อัดงบประมาณไปช่วยเหลือไปสงครามตัวแทน นี่คือภาพรวมที่ทำให้เศรษฐกิจ slow down 1 ใน 3ของโลก ส่วนใหญ่จะอยู่ยุโรป แล้วค่อยตามมาด้วยภาคส่วนอื่นที่เป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาเป็นหนี้สินเยอะอยู่ ฉะนั้นตลอดหนี้สินไม่มีผลกระทบกับเศรษฐกิจจะเติบโตใน 2 ปีข้างหน้านี้ ประเทศไทยเป็นจังหวะคู่ขนานไปกับฮ่องกงกับประเทศจีน ผมยังยืนยันว่า ปรับพอร์ต ปรับมุมมองให้ดีนะครับ จากนี้เป็นต้นไปยังเป็นจังหวะทดสอบในมกรานี้ index นั้นคงทะลุ 1,700 ได้แน่นอน โดยใช้หุ้นเดลต้า support อยู่พร้อมกับ cap ใหญ่ ขณะเดียวกัน small cap medium cap นั้นจะเติบโตแกร่งเพราะธุรกิจที่เปิดโรงแรมเปิดการท่องเที่ยวเกิดขึ้นแต่ยังขาดดี supply ในเรื่องของแรงงานนะครับ นี่คือปัญหาของประเทศไทยตอนนี้และของทั่วโลกหรอกครับ แม้แต่สายการบินก็ขาดจะเห็นชัดเจนจีนถึงได้สั่ง Airbus เพื่อกระตุ้น และยุโรปก็จะได้ประโยชน์เยอรมันกับฝรั่งเศส เพราะเรื่อง Airbus แต่ขณะที่ Boeing นั้นจีนยังไม่มีการสั่งซื้อ แต่โดยภาพรวมเมื่อธุรกิจท่องเที่ยวเติบโตแกร่ง สายการบินต้องการเครื่องบินแน่นอนฉะนั้นภาคส่วนของ sector เหล่านี้ก็จะเติบโตกลับขึ้นมา นี่คือภาพรวม ยืนยันนะครับ เป็นจังหวะ ปรับพอร์ตซื้อสะสมสำหรับไตรมาส 1นี้ และจะเห็นหุ้นขึ้นในครึ่งปีหลังตั้งแต่ไตรมาส 2เป็นต้นไป โอกาสของการปรับพอร์ตก็คือมกรากุมภานี้แหละครับ และจากนั้นหุ้นก็จะทะยานขึ้นอย่างมั่นคงแข็งแรงในสิ้นปีเฉลี่ยอยู่ที่ 1,750 จุดถึง 1,800 จุด และ cap ที่จะนำตลาดอยู่ ผมก็ยังยืนยันว่า Financial Bank นั้นดอกเบี้ยขาขึ้นก็ไม่มากหรอกครับ 50 basis point สำหรับประเทศไทย ของเฟดนั้นเต็มที่ เลยให้เป็น 1% ใส่เหี่ยวเขาก็ไม่กระทบกับภาวะเศรษฐกิจโลก เพราะไปได้รองรับไปเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นเงินทุนเคลื่อนย้ายรอบนี้ จะมาค่อนข้างจะหนักหน่วงรุนแรงในครึ่งปีหลัง ตั้งแต่ไตรมาส 2 เป็นต้นไป เข้าสู่ประเทศจีนและฮ่องกง เพราะทุกคนพุ่งเป้า overweight แล้วกลับมาดูตรงนี้ใน Southeast Asia ประเทศไทยแกร่งมากนะครับ ในโซน EEC จะได้ประโยชน์ ธุรกิจในโซนแถบนั้นก็แน่นอนครับ อุตสาหกรรมวากรุ๊ปอมตะ พอร์ตที่ทุกคนอยากจะมีอยากจะได้ ก็เก็บเปลี่ยนเข้าไป เพราะเต็มที่เลยทุกๆ sector คือไม่เกิน 5% และรวมทั้งหมดทั้ง sector global ถ้าผมจำไม่ผิดของกฎกลตนั้นก็คือ 15% การปรับพอร์ตรอบนี้คุณต้องตัดสินใจในการปรับพอร์ต ส่วน private wealth private fund ส่วนตัวที่ทุกคนซื้อนั้น ก็เกาะกระแสไว้ให้ดี ยังไงซื้อมันเป็น consolidate ของอาทิตย์นี้อาทิตย์สุดท้ายก่อนที่อาทิตย์หน้าผลประกอบการจะประกาศ และผมเชื่อว่าหุ้นที่ผมแนะนำไปจะ lead นำขึ้นได้แล้วเป็นแน่นอน เพราะเซ็ตก็จะไปทะลุเหนือ 1,700 1,720 จุด ในสิ้นมกรานี้ได้แน่นอน นี่คือภาพรวม เพราะ global trend นั้น ต่อให้ liquidity ก็ยังมีอยู่ แต่การทุ่มงบมหาศาลต่างๆ และการบริหารประเทศชาติของแต่ละรัฐบาลต้องตัดสินใจเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาปากท้องของภาคประชาชนทั่วโลกกันเองของประเทศไทยนั้น การเลือกตั้งใกล้เข้ามาใน 4 เดือนข้างหน้า ก็จะเห็นสภาพคล่องหมุนเวียนและเงินทุนของพรรคการเมืองต่างๆ ก็จะมีมากมายโอกาสหุ้นขาขึ้นในสิ้นไตรมาส 1 ต่อด้วยไตรมาส 2 ผลการเลือกตั้งและการเซตฟอร์มรัฐบาลในครึ่งปีหลัง ก็จะเป็นผลประโยชน์ เกื้อหนุนธุรกิจไทยเติบโต แกร่งได้ถึง 3.5 แน่นอน และภาพรวมทั้งหมดจะเห็นเงินทุนเคลื่อนย้ายเข้ามาแถบภูมิศาสตร์ทางการเมืองแถบนี้ทั้งหมดแล้วครับ สวัสดีครับ